ใครอยากหาเมนูซดน้ำซุปร้อนๆอยู่บ้างคะ วันนี้เจ๊หมูจะชวนเข้าครัวทำพร้อมกับสามีเจ๊หมู กับเมนูหมูต้มมะนาวดองค่ะ หมูนุ่มอร่อยรสชาติเปรี้ยวอร่อยกำลังดี หอมมะนาวดองมาก ฟักก็ชิ้นโต ทานเข้าไปคือถูกใจเจ๊หมูสุดๆไปเลยค่ะ ไปจ้ะ ไปดูนางทำอาหารที่ครัวกัน ขั้นตอนแรกค่ะนำเห็ดหอมที่ล้างทำความสะอาดแล้วนำมาหั่นแบ่งครึ่งเป็น2ซีก เรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมาค่ะนำฟักเขียวที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยดีแล้ว มาปลอกเปลือกออก ใช้มีดปอกเปลือกจะรวดเร็วแล้วก็สะดวกกว่านะคะ จากนั้นตัดส่วนปลายทั้งสองด้านออก แล้วก็ค่อยๆผ่าแบ่งครึ่งตามแนวขวางเลยค่ะ แล้วก็หั่นแบ่งครึ่งออกให้เป็น4ส่วนเท่าๆกัน กะให้มีขนาดกำลังพอดีเลยนะ ค่อยๆผ่าเอาตรงส่วนกลางที่มีเมล็ดออกค่ะ จริงๆเมล็ดเนี้ยสามารถทานได้นะคะ แต่ว่าไม่เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการขับถ่าย และก็มีอาการแน่นหน้าอกนะคะ ต่อไปค่ะหั่นแบ่งให้เป็นชิ้นขนาดเท่าๆกัน ให้มีขนาดพอดีคำได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนพร้อมแล้วเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เทน้ำเปล่าลงไปในหม้อ เมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้วตามด้วยกระเทียม รากผักชี ซุปก้อน พริกไทยขาว แล้วก็เกลือค่ะใส่ลงไป จากนั้นตามด้วยกระดูกอ่อนที่เราได้หั่นเตรียมไว้ค่ะใส่ลงไปได้เลยคนให้ทุกอย่างเข้ากัน ต้มไปสักพักเลยค่ะ เมื่อเดือดอีกรอบก็ค่อยๆช้อนฟองออกนะคะ เพื่อให้น้ำซุปของเรามีความใสน่ารับประทาน จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำปลา จากนั้นก็ใส่ฟักตามลงไปได้เลยค่ะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็ใส่เห็ดหอมที่เราได้เตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยมะนาวดอง ทั้งเพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็ความหอมค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีอีกรอบ แล้วก็ตุ๋นทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วก็คนอีกสักเล็กน้อย กลิ่นหอมน่าทานสุดๆ หมูสุกดีแล้วค่ะ ฟักก็เปื่อยนิ่ม เรียบร้อยแล้วก็ปิดเตาแล้วก็ยกขึ้นเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักใส่ชามลงไปแบบแน่นๆได้เลย เท่านี้ก็เสร็จพร้อมทานแล้วค่ะกับเมนูต้มหมูมะนาวดอง ทานร้อนๆยิ่งอร่อยค่ะ ซดน้ำซุปแต่ละช้อนก็คือโล่งคอมาก ทั้งฟักทั้งหมูก็คือเปื่อยนุ่ม จดสูตรไปทำตามกันได้ง่ายๆเลยค่ะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทาง inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ